สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว ตอนนี้ผมก็จะมารีวิว dx โฟเซ่ Driver นะ ตามจริงเป็นของจีน อ่ะ ดูจากนี่มันมีสัญลักษณ์บันได และเป็นภาษาอังกฤษเกือบหมดราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะ นี่เป็นของจีนนะ บอกก่อนของจีน นี่คือด้านข้างนะ จะเขียนว่า dx อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีรูปโฟเซ่ ด้านหลังจะเป็นบอกวิธีเล่น ทรี ทู วัน อะไรก็ไม่รู้ แต่ในนี้มันไม่มีหรอกเสียงแบบเนี้ย ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นรูปโฟเซ่ก็สวิตช์กับเข็มขัด ด้านบนก็จะเป็นรูป rocket แล้วก็ launcher ริวเรดาร์นะ ด้านใต้ด้านใต้ก็จะเป็นรูปโฟเซ่ driver แล้วก็สวิตช์สี่ตัว โอเค กล่องเอาไปตรงนู้นไอเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งก่อน <coughs> เรามาดูของกันเลย นี่ก็คือโฟเซ่ driver อ่ะ ตรงนี้สามารถกดได้ นั่นกับ dx แหละ แต่กดแล้วไม่มีผลอะไรหรอก ตรงนี้ก็ขนาดหน้าจอพอดี สายนี่สั้นมาก สั้นจริงๆ no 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 ตัวนี้ก็คือตัวล็อกเข็มขัดเข้าเรื่องต่อ <laughs> เปลี่ยนเรื่องโคตรเร็วเลย นี่ก็คือสวิตช์เบอร์หนึ่งล็อกเก็ต สามารถเปิดได้ ฝืดมากเลย แล้วก็สวิตช์ตัวที่สอง launcher ใช่ไหมตัวที่สามเรดาร์หมุน ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ก็คือ เอ่อ เอ้ย เดี๋ยว ตัวที่สามนี่คือริว เออ ตัวนี้คือเรดาร์ เออ เออ มั่วแล้ว ด้านหลังนะครับ ก็จะตกอีกแล้ว ตก อุบัติเหตุย่อมเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ <laughs> นี่ครับด้านหลังใส่ถ่านนะ เอ เอ สามก้อน เปลี่ยนเรื่องเร็วจังเลย เดี๋ยวเพิ่งนึงหาฝาถ่านแป๊บ เออ นี่ไง คือฝาถ่าน อ่า ฝาถ่านนี่ใส่แบบตรงนี้เลย ใช้ระบบขันน็อตเอาเดอร์ สวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เขียนว่า off on off on off นะ เลื่อนไปตรงนี้ นี่ ถือว่าเปิดสวิตช์แล้วนะ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตรงนี้ก็กดไม่ได้ ลูกเล่นมันจะอยู่ตรงใส่สวิตช์สี่ตัวนี้แล้วก็คันโยก เรามาโยกกันก่อนนะซื้อโฟเซ่ได้เดนโอ เนี่ยลำโพงจะออกตรงนี้ แอล อี ดี จะมีทั้งหมดสองสี สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะ ตรงนี้ก็กดตามธรรมดาแหละ ก็โยกคันโยกเล่น อ่า อืม น่าจะมีแค่นี้แหละ ด้านในนี้ก็จะมีปุ่ม เห็นไหมเนี่ยเป็นปุ่มอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม ตรงนี้ก็จะมี นี่ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะ วิธีเล่นก็คือแบบเอาสวิตช์ใส่เข้าไปเฉยๆเนี่ยเบอร์หนึ่ง ใส่ ใส่เข้าไปเลย เบอร์ที่สอง ใส่เข้าไป ช่องที่สองนะ ถ้าใส่ช่องอื่นมันจะใส่ไม่ได้นะ เอาเฮ้ย ทำไมมันใส่ช่องตัวเองมันใส่ไม่ได้วะ เอ้ย นี่มัน channel ตัวเองนะเว้ย เฮ้ย อี What the hell เดี๋ยวสิครับ ทำไมมันใส่ไม่ได้ด้วย ผมใส่ผิดช่อง มันก็ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัด เออ ใส่ยาก ใส่เบอร์สามก่อนเดี๋ยว เออ เบอร์สามใส่ อืม เบอร์ที่สี่ อ่า เบอร์ที่สี่เฟล ตามในซีรีส์นี่การแปลงร่างเขาจะก็จะกดตรงนี้ปึ๊บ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 นะ โอเค เราจะมาทำตามเหมือนในหนัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในหนังนี่เขาจะตืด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 มี แอล อี ดี สี่ดวงเพิ่ม ก็สับคันโยก ลูกเล่นมันก็ยังเหมือนเดิม กดตรงนี้นะ ไม่มีเสียงนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีเสียง นี่ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีเสียง ลูกเล่นก็จะอยู่เนี่ย นี่แหละ ลูกเล่นของมันจะมีอยู่แค่นี้ ด้านในก็จะเป็นรูปเงาวิ่งเลย ถ้าถามว่าคุ้มไหมนะ ผมก็บอกว่าเออ ก็โอเคนะ ถ้าใครชอบของแปลกนะ ซื้อโฟเซ่ได้เดนโอดับเบิลคิวเลย เฮ้ย เหนื่อยใจจริง เอาละครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ See you again บ๊ายบาย ป้าบ